Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PlayTime อยู่กับผมแอเล็กคนเดิมนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ PlayToy เช่นเคยนะ ก็วันนี้จะเป็นกันพลาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้จะมีแต่กันพลานะฮะ ไม่ได้ซื้อลายอื่นเลยนะครับ วันนี้ก็มีกันพลาที่น่าสนใจเอามารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็เอามาพูดคุยกันนั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับผม คือเจ้าตัวนี้เลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ Legend BB Zero Gundam นะครับ ก็เป็นสเกล SD นะฮะ ในลายของ bb legend นะ ซึ่งลายนี้เหมือนลุงเลิก เลิกแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เห็นออกมาเพิ่มแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น number สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะ อ่าก็เป็น Zero Maru นะครับ ข้างกล่องก็จะตามนี้เลยนะ ราคาถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยกว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะครับ นี่อ่ะกล่องข้างในกล่องก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูแผงด้านในกัน นี่ก็จะเป็นคู่มือนะ นี่ มีการ์ตูนให้อ่านนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นอ่ายุคเก่า ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ แผงนะถุงแรกก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ แผง สติ๊กเกอร์หนึ่ง ถุงที่สอง อ่า ห้า หก เจ็ด แปด แผง โดยประมาณทั้งหมด แปด แผงนะครับ แล้วก็มี part ที่เป็นสีเงินมาให้แบบนี้เลย ตัวสีเคลือบนะครับ แผงไม่เยอะนะ แต่ต้องบอกว่า เอส ดี บี บี เนี่ยจะมีข้อดีที่ว่าเขาแยกสีค่อนข้างดีนะ เราสังเกตได้จากอ๋อสีทองเนี่ยเขาก็จะมีแยกสีมาให้นะครับ ถึงจะไม่ทองวิงวิงก็เถอะ ส่วนใหญ่แยกสีมาให้นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ไม่เยอะนะ มีแค่นี้เอง ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของข้างในกล่อง เดี๋ยวผมจะไปประกอบเจ้าตัวนี้ให้ทุกคนดูนะครับ น่าจะมีทำสีด้วยนิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบแล้วก็ทำสีเจ้าตัว Zero Gundam ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ SD BB Legend Zero Gundam นะฮะที่เห็นนี้จะเป็นทั้งหมดจากในกล่องแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีลูกเล่นสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะ ก็จะมีไม่เรียกว่าเรียกว่าโหมดไหมมันจะมีเวอร์หนึ่งนะครับ หน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็เวอร์สองหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวในกล่องก็จะให้มาเป็นหมวกสำหรับเปลี่ยนเป็นเวอร์เป็นฟอร์มเป็นร่างนั่นแหละนะครับ ในส่วนหมวกของฟอร์มหนึ่งเนี่ยไอตัวที่เป็น part เงินเงินนี้จะเป็นโครเมียมเคลือบมาให้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ ดีมากนะครับ กับของราคาที่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่สูงมากนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกราะอกที่สามารถเอาไว้เปลี่ยนได้นะครับ นี่ ที่เห็นนี้คือแยกสีมาให้เลยนะ เกาะไหล่นะครับ ที่ตรงนี้ช่วงช่วงเนี้ยสามารถถอดเปลี่ยนได้นี่ต้องเอาไว้เปลี่ยนตรงนี้นะ ตัวเนี้ยเพื่อให้เป็นตัวเวอร์หนึ่งนะครับ ถัดมา อาวุธก็จะมีดาบธรรมดาแบบนี้อันหนึ่งนะครับ ไม่มีลูกเล่นอะไรก็เป็นดาบแข็งๆเป็นดัมมี่แข็งๆแบบนี้เลยนะ ดาบสายฟ้ามั้ง ไม่รู้ชื่อว่าอะไรก็อันนี้สามารถถอดออกจากปลอกได้ก็ค่อยๆงัดออกมานะครับ ค่อยๆงัดระวังจอยหักด้วยนะ นี่ก็จะเป็นดาบสายฟ้าเป็น part ใสนะครับค่อยๆแงะนี่คือระวังไอ้ตรงนี้หักนะวิธีเก็บก็สอดเข้าไปเหมือนเดิม มันจะมีล็อกของมันอยู่ลองพยายามหาล็อกดีๆอ่ะลงล็อกแล้วเราก็เอาอีกอันนึงมาประกบ นะง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วก็สามารถเอาไปติดกับผ้าคลุมได้นะครับ ถัดมาผ้าคลุมนะผ้าคลุมด้านหลังก็มีลูกเล่นในการเอาดาบไปติด ก็จะมีจอยตรงนี้นะครับติดอย่างนี้ได้นะ ผ้าคลุมไหล่ นะครับ ไว้คลุมตรงไหล่ มือแบหนึ่งคู่นะนี่หนึ่งคู่นะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาดูที่ตัวหุ่น อย่างแรกก่อนเลยสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ ไม่ได้เยอะนะก็อย่างที่เห็นเลย สิบเอ็ด ชิ้นนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วตรงจุด สิบเอ็ด ชิ้นทั้งหมดเนี่ยผมทำสีไปแล้วนะครับ part ตรงนี้ทำแล้วเรียบร้อย part ตรงหน้าอกทำแล้วนะครับส่วนอันนี้มันจะเป็นของอีกอีกอีกเวอร์หนึ่งซึ่งมันเป็นจุดที่ผมคิดว่าไม่ต้องติดก็ได้นะผมก็เลยไม่ได้ติดไปส่วนตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับ เอ่อมาดูที่ตัวหุ่น detail โอเคเลยถึงจะไม่ต้องทำสีผมว่ามันก็สวยนะตัวนี้ นะครับส่วนจุดขยับก็ตามสไตล์ SD มันก็จะมีขยับได้นิดหน่อยบ้างแค่นี้นะครับ นะสำหรับการขยับแขนนะ กางได้นะครับ งุ้มไปด้านหน้าได้นะ ก็ถือว่าพอมีจุดขยับนะครับก็อันนี้ก็ยกได้ปกติตามสไตล์ SD นะครับ กระโปรงหน้ากระโปรงหลังแข็งขยับไม่ได้กระโปรงซ้ายกับกระโปรงข้างทั้งสองข้างเนี่ยขยับไม่ได้เลยแข็งนะครับ ขาก็เตะไปด้านหน้าได้นิดหน่อยได้แค่นี้นะครับ แล้วก็กางขาได้ระดับหนึ่งเลยนะก็ตามสไตล์ SD อ่ะแต่จุดขยับมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วแต่ว่าเน้นเท่นะครับตั้งโชว์สวยๆเก๋ๆตั้งเยอะๆมันก็จะดูเท่ขึ้นนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งเท่นะสำหรับสเกล SD นะครับ ด้วยราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณสามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าซื้อมานานพอสมควรเลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ SD นะครับก็ อ้ออีกลูกเล่นหนึ่งคือสามารถถอดเกราะได้เนาะมันจะมีกล้างเกราะเปล่าๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวหน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ต่างๆให้ดูนะครับระหว่าง ฟังคลิปไปมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ เอส ดี บี บี Legend Zero Gundam นะครับเดี๋ยวเราไปช่วงสุดท้ายช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้ว ช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนนั่นเอง ก็บอกอย่างนี้ทุกคลิปนะครับ ว่าการสรุปแล้วก็การให้คะแนนเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแต่เพียงผู้เดียวนะ โอเค ก็มาคุยกันในเรื่องของหัวข้อแรกนะครับ สี detail นะฮะ ตัวนี้สติกเกอร์น้อยนะครับ อย่างที่บอกว่ามันมีไม่ถึง สิบ อ่า มีถึง สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ มันก็ถือว่าน้อยแหละนะ เกินมาหนึ่งชิ้น ถ้าแบบถ้าต่ำกว่าสิบชิ้นนี่คือโอเคเลย แต่ว่ามีมา สิบเอ็ด ชิ้นก็ไม่แย่นะครับ สีแยกมาดีเลยนะฮะ นี่ที่เห็นเนี่ยคือแยกสีมาเลยนะ บางจุดเนี่ย ที่เป็นสติกเกอร์อันนี้ผมแยกพ่นเอาแต่จริงๆ ติดสติกเกอร์ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ถัดมาจุดขยับ จุดขยับมันตามภาษา SD นะครับ ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้จัดท่าได้เยอะอยู่แล้วนะ อันนี้จะไม่พูดถึงเยอะ เพราะว่า มันเป็น เอ่อ เรียกว่า มาตรฐานของ SD นะครับ ถัดมาความคุ้มค่าคุ้มราคา ตัวนี้ คุ้มมากนะ มีเกาะให้เปลี่ยนถอดเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ให้ตัว part ที่เป็นโครเมียมมาด้วยเห็นไหม เนี่ยไอ้ที่น้องๆที่ผมไม่ได้ทำสีนะนี่คือโครเมียมมันมาอย่างนี้เลยนะครับ ใครชอบก็โอเคเลยนะครับ ค่อนข้างจะมีลูกเล่นนะ ราคาก็อย่างที่บอกว่ามันน่าจะไม่เกินห้าร้อยนะครับ ก็ประมาณสามร้อยหกสิบ สี่ร้อยกว่าบาทประมาณนี้ถือว่าราคาดีเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อ่ะจริงๆผมจะให้คะแนนไว้ที่เอ่ออยากจะให้สิบด้วยซ้ำแต่ว่าขอให้สักเก้าแล้วกัน เรื่องจากอ่ามีปัญหาเรื่องหลุดเยอะนิดนึง บางจุดขยับเหมือนมันติดอ่ะ แต่ก็ มันเป็นปัญหาเดิมๆของ SD นะ จริงๆก็อยากจะให้สิบแต่ว่าให้เก้าแล้วกันนะครับ ก็PlayTime ให้เก้าคะแนนนะสำหรับ SD Zero Gundam นะครับผมตัวนี้จะติดปากเลข Zero มารู้ตลอดเลยนะอ่ามาเดี๋ยวคุยเรื่องทำสีนิดนึง ตัวนี้ผมใช้สีของ Ladis Studio นะครับ รองพื้นก็จะเป็นอ่า รองพื้นโดยรวมทั้งหมดยกเว้นสีแดงก็จะเป็นอ่า Surface White นะครับ เบอร์พันห้านะ สีแดงจะใช้รองพื้นตัวใหม่ที่เป็นอ่า Surface Primer Surface Fine Silver นะครับ ตัวตัวตัว part สีแดงนะ แล้วก็ตามด้วย part เอ้ย ตามด้วยสี นี่ใช้คู่นี้เป็น Flat Red Alloy นะครับ ก็คือจะได้เป็นส่วนของสีแดงที่เป็นโทน Candy ออกด้านๆแบบนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของสีทองก็ จะใช้เป็น Black Gloss นะครับ หรือดำเงา แล้วก็ตามด้วย Stardust Gold เบอร์ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ในส่วนของสีทองนะ ก็จะใช้เป็นคู่นี้นะครับ ถัดมาในส่วนของสีเงินก็จะใช้เป็นเอ่อแป๊บหนึ่งหยิบสีเงินแป๊บ อ่าสีเงินนะครับ สีเงินก็จะใช้เป็นเหมือนเดิมเลยก็คือ Black Gloss ก็คือดำเงาตามด้วย Stardust Silver นะครับ ในส่วนของสีเงินที่เราเห็นกันนะ และถัดมาในส่วนของสีดำผมจะใช้เป็นเหมือนเดิมเลย Black Gloss กับ Stardust Iron นะครับ มันจะได้ความเงาแบบเหล็กๆหน่อย แต่ว่าจะไม่ออกดำมืดมากนะครับ ยังมีเกล็ดเหมือนนั้นโลหะหน่อยนะครับ สุดท้ายใน part ที่เป็นเอ่อสีน้ำเงินที่เป็นตัวของหน้าอกที่ผมทำการบังพ่นนะครับ ก็จะใช้เป็น part ของสีนี้เลย Easy Clear Blue นะครับ ก็จะเป็นตาม step นี้นะฮะ เออหกไม่ไม่หกโอเค ก็จะตาม step รองพื้นอะไรก็ได้ แล้วก็ตามด้วยดำเงานะครับ Stardust Silver แล้วก็ Clear Blue ทับไปค่อยๆพ่นนะครับ ตามนี้นะฮะสำหรับสีใครที่สนใจอยากจะลองทำก็ลองศึกษาดูได้นะครับ หรือสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยให้ด้วยนะครับ ก็คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดไลค์บ่อยๆนะครับ โอเค เพื่อไม่เพื่อเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวไปดีกว่านะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.